ความใกล้ชิด
ขอโทษนะคะ
ได้ครับ
ชื่ออะไร
อ๋อชื่ออินดี้ครับผมแล้ว
อี อี
เราชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อโบค่ะ มีแฟนหรือยัง
ยังครับ
น่ารักนะเนี่ยเอ๊ะตัวเองเรียนอยู่สาขาอะไรอะ
ขอบคุณครับ อยู่การโรงแรมครับผม
อ๋อเรียนการโรงแรมเขาขอไอจีหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อแล้วโบเรียนอยู่การ
เรียน
เอยเรียนอยู่คณะอะไรครับ
ศิลปกรรมค่ะ
ศิลปกรรม
ไม่มีแฟนใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่มีแฟน
ความสัมพันธ์แบบที่หนึ่งความชอบ ความเสน่หา
Lost in the lo-fi, we come alive. Dancing in the dark, feeling so alive. Beats and melodies, we can't resist. Lo-fi house.
ความสัมพันธ์แบบที่สองรักแบบหลงใหล ความผูกมัด
ไปไหนกันดี โอ้ว่า
ก็ ก็ เดินเล่นแถวนี้ก็ได้มั้ง
เดินเล่นแถวนี้ มีทั้งซ้ายและขวาเลยทางนี้ไปไหนก็ได้มาทางนี้ทางนี้ไปไหน
ไม่เขา เจอหมาด้วยนะหมาแต่มันโคตรน่ารักเลย
อ้าวเหรอ ตัวไหนอ่ะ
มันอยู่นู่นวิ่งไปทางนู้นใช่
ตัวนี้เหรอ โอ้ยน่ารักตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวอ้วนนะ
โอ้ตัวใหญ่
ความสัมพันธ์แบบที่สามปราศจากรัก ความใกล้ชิดบวกความเสน่หา
พี่เขาออกไปข้างนอกฝนตกแรง
เหรอ
ใช่ เปียกเปียก
แล้วพรุ่งนี้มีเรียนไหม
อืม เดี๋ยว
เฮ้ยไปกินข้าวเปล่า
ไปเถอะไปงาน
โอ้
โอ้ ตกแรงมากเลย ไป
อ่านหนังสือกันเถอะ
ไปดูที่หัวอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ใช่
ไปเปล่าอ่านหนังสือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่านอยู่ห้องก็ได้
ความสัมพันธ์แบบที่สี่รักแบบโรแมนติก ความใกล้ชิดบวกความผูกมัด
ฮัลโหล ว่าไง อยู่ข้างนอก พูดได้พูดได้
เพื่อนเป็นไรอ่ะ
เราเครียดนิดหน่อยมีปัญหา
มีอะไรคุยกันได้นะ
ว่า
ความสัมพันธ์แบบที่ห้ารักแบบมิตรภาพ ความเสน่หาบวกความผูกมัด
อ๋อว่าไง
อะไรเหรอ
อ๋อเราชื่ออินดี้
อ๋อ
อ๋อเราเราเธอชื่ออะไร
เราชื่อใบเตย
เราชื่อใบเตย
นายสมัยเช้า
เราคิดว่าเราพร้อมแล้วอะเราแต่งงานกันไหมเตย
จริงเหรอ
จริง
โอเค
ความสัมพันธ์แบบที่หกรักแบบไร้สติ ความใกล้ชิดบวกความเสน่หาบวกความผูกมัด ความสัมพันธ์แบบที่เจ็ดรักที่สมบูรณ์แบบ
ฮัลโหล
ไม่มีความรักต่อกัน
ว่างหรือเปล่า
ฮัลโหล
เปล่าพี่ว่าจะชวนไปกินข้าว
โอเคโอเคโอเคทำไรอ่ะ
พี่ก็นั่งเล่นนี่แหละ
ว่างเปล่ามาหาหน่อยดิ
เหงาก็ว่าได้อะ
ไว้เจอกัน
วงจรความรักทั้งสี่ขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งเริ่มจีบกัน
อ๋อชื่อโบค่ะมีแฟนหรือยัง
ขั้นที่สองความรักเบ่งบาน
เจอหมาด้วยนะหมา น่ารัก
ขั้นที่สามจุดอิ่มตัว ขั้นที่สี่แสงสว่างทางปัญญา